แสงดารานะครับ ครับผู้แสดงประกอบไปด้วย ครับ นางรำด้านขวามือสุด นางเอกศิริรัตน์ลูกของพระนะครับ และติดตามมาด้วย นางเอก น้องมีน
ครับสำหรับนางเอกศิริรัตน์นะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ สุโขทัยวิทยาคมนะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ม ห้า นะครับ ครับและนางรำคนต่อไป นางรำนางเอกสุชา นาคนะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ คีมาพิทยาคมนะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ม ห้า
แสงดาวพราวบนฟ้า เจิดแจ่มจ้างามตาน่า ชม ค่ำคืนชื่นอารมณ์ยามเมื่อลมพัดลำพัดมา ดาวเด่น ระยับ สว่าง วาวับเราสุดจะนับ จำนวนดาราแสงสว่างสุขใส อยู่ ใน นภา ใครประดิษฐ์เจ้า มา น่าชมจริงเอ่ย
ครับนางเอกสุชานาถนี่เป็นนักแสดงรับเชิญนะครับเป็นนักแสดงรุ่นพี่นะครับมาช่วยน้องๆและนักแสดงนางเอกคนที่สามนะครับ เดือนเพ็ญลูกพรพระกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนทีแม่พิทยาคมติดตามมาด้วย พระเอกณัฐพัฒน์ ลูกพรพระนะครับศึกษาอยู่ปชหนึ่งอาชีวะสุโขทัย และติดตามมาด้วยพระเอกน้องบีนะครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกของโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม และพระเอกน้องเบนนะครับศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเช่นเดียวกันนะครับของโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม
แสงดาวพราวบนฟ้า เจิดแจ่มจ้างามตา น่า ชม ค่ำคืนชื่นอารมณ์ยามเมื่อลมพัดลำเพยมา ดาวเด่น ระยับมา สว่างวาวับเราสุดจะดับ จำนวนดารา แสงสว่างสุขใส อยู่ ใน นภา ใคร ประดิษฐ์เจ้า มา น่า ชมจริง
เราก็ต้องขอฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ นักแสดงรุ่นหลังๆนะครับที่มาช่วยกันสืบสานศิลปะของประเทศไทย ครับ สำหรับนักแสดงรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองรุ่นที่สามกันแล้วนะครับ รุ่นพี่ก็จบกันไปบ้างไปเรียนต่อที่อื่นบ้างไปทำงานบ้างนะครับ
สาวสาวรูปร่างสวยๆแต่งตัวสำรวยสุดสวยเลยนะ สาวสาวรูปร่างสวยๆแต่งตัวสำรวยสุดสวยรวยนะ แต่งตัวจะไปตลาดนุ่งโปสกา เสียเต็มประดา มานั่งซ้ำอ้อยคอยท่า คนรักไม่มากลุ้มใจเธอ
รับนักแสดงของเรา ดูตอนชมตอนกลางวันก็อาจจะสวยกันไป เล็กน้อยนะครับความสวยอาจจะลดลงไปเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าชมตอนกลางคืนนะครับจะสวยยิ่งกว่านี้เพราะแสงสีมาช่วยได้เยอะนะครับผม ครับแต่ยังไงก็ตามแต่
ยื่นมือ มามองจ้องว่าแม่เนื้อทองเจ้าเป็นลูกหลานใคร
ยื่นมือและมามองจ้องโอ้แม่เนื้อทอ และเจ้าเป็นโลกสาวใคร
มารักกับพี่คนนี้ได้ไหม
มารักกับพี่คนนี้ได้ไหม
รักเอกรวีไทยได้ไหมสักคนรักคนรักไงได้ไหมสักคน
นักแสดงของเราก็จะไม่อายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับ นางเอก ศิริรัตน์จันทร
ส่งเสียง กังวาน หวานแวว พร้อมพระแล้วสนอง กราบน้อมนบ เคารพ ผู้ให้ ความรู้ สร้างสรรค์ ขอ น้ำใจ ที่ไหล หลังเชียร์ให้ ลูกดัง นำมา
เคารพท่านนั้นยังสูง ท่านเตียนสวัสดิ์สลุงฉันเก่งลังท่านเป็นหัวหน้า ผู้นำช่วยอุปถัมภ์ ลูกหลาน ท่านกล่าวมนบานขานแถลง งานตำแหน่ง ก้าวหน้า ได้งานสมมาตรปรารถนา ด้วยบุญนำพา ปาฏิหาริย์เมื่อเป็นหัวหน้า ส่งคะแนนจึงหา ลิเก พรพระ ถวายเจ้าที่ คารวะ ตามสัจจะ กล่าวขาน ขอคุณพระ คุ้มเกตหัวหน้า เกษตรจงหันษา จะคิดสิ่งใด จงได้มา ร่ำรวยล้นฟ้า เธอท่าน ขอ โชคดี มีชัย การงานยิ่งใหญ่ ยืนนาน กราบกรานแม่พ่อลูกมาขอพึ่งบุญขอรับไออุ่น จากคุณคุณ ทั้งหลายทุกท่านมาชมเอ็นดูพวกเราทั้งหญิง และชายให้ความเมตตาทุกท่านนา มีน้ำใจ ลิเกน้องใหม่ เพื่อให้สินไทยนั้นยัง ยืนยง เราตั้งใจหวังจะเล่นให้ดัง และเด่นเพื่อให้ท่านเห็นเมตตาเอ็นดูพวกหนูนั้นนา ด้วยเสียงปรบมือนั่นก็ คือแรงเชียร์ ศรัทธา ให้กำลังใจที่ทุกท่านได้ เมตตา ให้เราฟันฝ่า สู้ ชีวิตต่อ ไป ด้วยใจ รักศิ จะมา ร้องรำยืนท่าอยู่หน้า เวทีได้ ชีวิตลมลุกถึงมีทุกข์ปกซ่อนหน้าไว้ ทำหน้าเบิกบานทั้งที่ใจนั้นมีเรื่องเศร้าใจ แต่ต้องเก็บไว้แจกยิ้มสดใส ให้แก่ผู้ชม หากคืนไหน พวกหนูได้ รางวัล ให้แสนสุขสันต์เพราะพี่น้องนั้นให้ความนิยม เหมือนเป็นของขวัญของกำนันให้แก่พวกผมให้สืบศิลป์ไทยต่อไป ให้อยู่ยานง ลิเกพื้นบ้านไม่ลงก็ช่วยกันชมเป็นกำลังใจ ถ้าหากคืนไหน พวกผมได้ รางวัล ที่แสนสุขสันต์เพราะพี่น้องนั้นให้ความนิยม เหมือนเป็นของขวัญของกำนันให้แก่ พวกผมให้สืบศิลป์ไทยต่อไป ให้อยู่นานนม ลิเกพื้นบ้านไม่ลงมาช่วยกันชมเป็น กำลังใจ